กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็วันนี้มีเทคนิคดีๆมาบอกสำหรับหลายๆคนถามมาบ่อยมากผมไม่มีเวลาทำคลิปนะก็ได้มีเวลาทำคลิปก็ ดูตามนี้เลยครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะใครจะแย้งจะอะไรก็แล้วแต่นะฮะ บอกใต้คอมเมนต์ได้ก็ ทำยังไงให้พลังเลเวลนะฮะไปเร็วได้เร็วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะแถมเรื่องพลังพุ่งด้วยนะ เทคนิคเอาเรื่องของเลเวลให้เร็วนะฮะอันดับแรกไม่ต้องเสียเวลานะฮะสำหรับสายฟรี มีแค่อย่างไม่แค่มีไม่กี่อย่างนะสายฟรีก็คือ เล่นด่านเนื้อเรื่องนะครับให้ไปไกลที่สุดนะฮะเสร็จแล้วก็มาที่คำว่าทีมย่อย นะฮะ มาอัพพัฒนานะฮะ นี่อัพขั้นที่ผมเลือกนะแต่ในเกมเรียกว่าเติมแต่ง อัพขั้นตัวนี้นะฮะให้นำนะฮะ หา3ตัวให้นำคือตัวนี้เป็นตัวนำ damage friendly นะฮะให้นำเลยนะฮะ แล้วก็แทง หรือไม่ก็อัพ heal 3ตัวนี้ก่อนนะฮะหรือไม่ก็ heal แล้วก็ damage 2ตัวนะฮะ แทงก็ปล่อยให้ตายไปนะฮะสำหรับสายฟรีมีการอัพขอบตรงนี้ครับ ยิ่งหาพลังงานตรงนี้ได้เยอะแล้วก็ยิ่งอัพขอบได้เยอะนะครับผม สำคัญที่พลังงานตรงนี้ แล้วอีกอย่างต้องซื้อให้หมดนะครับผม ผมซื้อหมดทุกครั้งเลยนะ แล้วก็ถึงเวลจะไปไว แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ได้ขวดน้ำยาตรงนี้ก็คือ arena นะครับผม arena มี arena เนาะ นี่ครับภาคสนาม ไป arena นะครับ เวลาต่อสู้มันจะมีการจังหวะโชคดีนะฮะ สมมุติ เล่นๆไปแล้วโชคดีได้ใช่ไหม เนี่ยเวลาสู้เสร็จใช่ไหมมันจะมีการ์ดให้เลือกนะผม
出発進行。失礼知っていただ穏便に解決しましょう。
นี่ฮะมันจะมีการ์ดให้เลือก
所詮ちっぽけな。
ถ้าดวงดีเลือกได้ขวดน้ำยา นะฮะมันก็จะทำให้เราไปไวด้วยนะฮะสายฟรีนะ อันนี้ สองอย่างแล้วเนาะสายฟรี การ เล่นด่านเนื้อเรื่องนะฮะแล้วก็มากวาดล้าง เนาะแล้วก็ เล่นด่าน arena ฟุกได้น้ำยามา ก็จะได้เยอะเนาะประมาณนี้แล้วก็ซื้อน้ำยาให้หมดนะฮะ ส่วนสายเติมนะฮะ ที่อยากไปไวจริงๆก็แนะนำเลยนะฮะ เวลขึ้นไวมากนะฮะนี่คือ แพ็คปักหมุดนะฮะ ซื้อปุ๊บ110 บาทนะฮะกัดฟันเอานะฮะ จะไปไวมากเพราะได้วันละ2กระป๋องสีม่วงนะฮะ เนี่ยรับทุกวันเลยนะฮะ แล้ว เวลาเราใช้พลังงานจนหมดแล้วเกลี้ยงแล้วตรงเนี้ยมันจะอัพขึ้นไวด้วยนะฮะผมลองดูแล้วไวมากนะฮะไวกว่าไม่เติมเยอะเลยแหละนะฮะเพราะฉะนั้นสรุปแล้วจะทำยังไงให้ สายฟรี นะฮะ หรือว่าสายเติมไปไวก็คือแพ็คปักหมุดอันนี้เลยครับผม พอแพ็คปักหมุดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเพิ่มไวมากมากนะฮะแล้วก็จะมีพลังงานตรงเนี้ยไว้อัพขอบ ใช่ไหม ส่วนสายฟรีก็ มีอีกที่หนึ่งก็คือตรงนี้ครับผม quest กระดาษขวามือนะฮะ ต้องทำให้หมดเลยนะเนี่ยEXP ก็จะขึ้นไวแต่ผมแนะนำเลยนะถ้าจะไวจริงๆนะฮะ เลือกเป็นสายฟรีนะฮะ110 บาทนะฮะ เชื่อผม110 บาท เติมปักหมุดตรงนี้ไปนะฮะ แล้วพลังงานข้างบนจะ reset ไวมากนะฮะอย่างสมมติมี100ใช้ไป100ใช่ไหม มันจะไวปุ๊บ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 มันจะขึ้นแบบทันทีแล้วก็เทคนิคอีกแบบหนึ่งจะให้เลเวลขึ้นไวคือ ช่วงเช้าเข้ามาใส่พลังงานให้หมดนะฮะก็คือตัวไหนที่ยัง ตัวสำรองที่ยังไม่มีขอบนะฮะ ตรงนี้ยังบวกไม่ได้ใช่ไหม ให้ทำขั้นเต็มให้ได้ก่อนอย่างเนี้ยผมขั้นเต็มก็เหลือนี่ใช่ไหม เนี่ยให้ทำขั้นเต็มก่อนนะผม เนี่ยให้ทำขั้นเต็มก่อนให้เป็น4 4 4หมดก่อนนะผมนะ เพราะว่า มันจะได้ความสามารถตรงนี้มาเห็นไหม เนี่ยกดดูได้ครับที่เป็นรูปตัว i เนี่ยกดได้ว่า status เพิ่มอะไร อันนี้เพิ่มโจมตีเห็นไหม กับ passive กดไป เห็นไหม ทุกอย่างก็เปิดหมดแล้วนะฮะ เทปนี้ไปใช้เยอะนะตรงหลังก็มีน้อย สรุปเลยแล้วกันนะพลังที่จะพุ่งขึ้นไวนะฮะ ที่จะให้ไวเหมือนพวกผมเลยนะเปิดระบบต่างๆได้หมดก็คือสำหรับสายฟรีก็มี arena นะฮะก็มีการอัพขอบไต่ arena แล้วก็อัพขอบเนื้อเรื่องแล้วก็ทำ quest ตรงนี้ ถ้าอยากไวจริงๆเหมือนพวกผมนะ ที่ว่าเกมเปิดครั้งแรกผมพาเติมเลยนะฮะก็คือกิจกรรมปักหมุดนะฮะ อันนี้110 บาทนะไวแน่ๆนะฮะแล้วจะทำให้เลเวลขึ้นไวพอเลเวลขึ้นไวเสร็จปุ๊บเนี่ยทุกอย่างระบบต่างๆก็จะเปิดขึ้นไม่ว่าจะเป็น ระบบหา artifact rune ปลดปล่อยศรัทธาอันนี้ หาตั๋ว กาชาได้เพิ่มนะอันนี้ นี่หาตั๋วกาชา ได้เพิ่มนอกจากที่อื่นก็อันนี้ก็ได้เพิ่มเหมือนกันนะครับผม นี่ฮะค่าเหนื่อยมันจะขึ้นเรื่อยๆนะฮะประมาณนั้น ก็สรุปเลยนะฮะ สำหรับ เทคนิคนะฮะการ ให้เวลขึ้นไวนะทำยังไงบ้างหนึ่งคือต้องขยันนะครับผม ตื่นเช้ามาเล่นรอบนึง6 โมงเย็นเล่นรอบนึงพลังมันจะขึ้นใช่ไหมพอ6 โมงเย็นอ่ะรับพลังงานได้เพิ่มอีกนะฮะ ผมลืมบอกไปว่า6 โมงเย็นอ่ะรับพลังงานได้เพิ่มอีก พอ6 โมงเย็นเสร็จปุ๊บ ประมาณ ก่อนนอนมาเล่นอีกรอบนึงฮะแค่นี้เองครับสายขยันนะฮะ สายฟรีก็จะมีแค่ขยันเล่นเป็นช่วงเป็นช่วงแล้วก็รับพลังงาน6 โมงเย็นแล้วก็ quest ขวามือตรงนี้ให้หมดเลยนี่ที่ได้ EXP ครับผม แต่ผมแนะนำนะ เติมเถอะครับผม110 บาทนะแค่นั้นเองนะฮะส่วน ทำยังไงให้พลังมันพุ่งเยอะๆเร็วๆนะฮะแต่ว่ามันก็ต้องแลกด้วยทรัพยากรเยอะๆนะครับผม พลังที่จะเพิ่มขึ้นเลยก็เติมนี่แหละครับ110 บาทแล้วก็เติมเงินนะฮะส่วนใหญ่พลังเขาพุ่งก็จะเติมเงินเยอะ แล้วมีทางหนึ่งคือ ทีมของเราใช่ไหมสมมุติเราได้ตัวละครเยอะเขาเปิดกาชาเยอะ เวลาเนี่ยมันมีจุดแดงๆอย่างเงี้ยให้ทะลวงอ่ะทะลวงให้หมดเลยนะฮะ เนี่ยทะลวงเลย
昇進し
เดี๋ยวผมจะบอกว่าเพราะอะไรนะฮะเนี่ยทะลวงให้หมดเลย พลังที่จะไปได้เยอะคือพวกที่ได้ตัวซ้ำด้วยนะฮะ แล้วก็ ช่วงแรกๆเขาทำแบบนี้นะฮะพวกตัวว่างๆเงี้ยเนี่ยว่างๆเงี้ย ที่มีประโยชน์นะ ม่วงๆอ่ะ เขาจะมาเติมแต่งนะฮะแล้วก็อัพเนี่ยฮะ อัพขั้นหนึ่งให้หมดเลยอย่างเงี้ย เนี่ย แต่มันเปลืองนะ เนี่ยอัพขั้นหนึ่งให้หมดเลยอย่างเงี้ย แต่ผมไม่แนะนำนะ อัพขั้นหนึ่งแล้วก็อัพเลเวลนะครับผม เพราะเลเวลเราก็โอ้โหไม่ค่อยจะมีอยู่แล้วถูกไหม เนี่ยอัพขั้นหนึ่งอัพเลเวลนะฮะ แค่นั้นเองนะครับผม แต่มันเปลือง แล้วก็ทำได้หลายตัวนะครับผม แล้วตอนนี้ก็ไปตรงนี้ครับผมเนี่ยตรงนี้ พลังมันจะขึ้นนะครับผม นี่ เห็นไหม นะมันสามารถอันนี้ได้ทะลวงขึ้นได้นะเห็นไหม นี่ไอ้พวกทะลวงเนี่ยนะเราก็อัปเดต เห็นไหมพลังก็เพิ่มขึ้นเห็นไหม
なぜかの獅子に。
ทำอย่างนี้หลายๆตัวเนี่ยพลังกระฉูดเลยนะ ถ้ามีซ้ำหลายตัวนะ กระฉูดแน่นะผม แหม130,000แล้ว ประมาณนี้ครับมีตัวไหนที่ทะลวงได้มาทะลวงไปเลยครับมันจะขึ้นปึ๊ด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 เลยนะฮะพลัง นอกจากอัพ rune อัพอาวุธ อัพ artifact แล้วก็ตรงนี้แหละครับผม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะใครมีอะไร หาพลังงานได้ตรงไหนก็บอกผมได้นะเพราะว่าไอ้พลังงานสีแดงเนี่ยสำคัญมากในทำให้การแบบอัพเลเวลเราเนาะแป๊บเดียวก็จะเต็มแล้วเดี๋ยววันนี้ผมก็เลเวลประมาณ45 46นะ จะไปได้ไกลอีกเนาะ ก็นอกจากที่ อัพขอบแล้วเนี่ยพวกนี้ก็ต้องนี่ครับพลังงานเพิ่มนะนี่ ทุกอย่างเนี่ยใช้เงินเยอะนะฮะพยายามอัพอะไรก็ดูตัวเองด้วยเนาะ ประมาณนี้ครับยังไงก็เจอใหม่คลิปหน้าหวังว่าจะเป็นประโยชน์ทุกท่านสวัสดีครับผม